การที่จะได้รับอภัยโทษนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หากคุณได้ทำสิ่งที่เลวร้ายเอาไว้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เรามาต่อกันที่ EP 2 ของซีซั่น8 เรื่องราวดำเนินมาใกล้ถึงจุดจบแล้ว หากอยากจะรู้ว่า EP นี้จะเป็นยังไง เราไม่รอช้าไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เปิดเรื่องมาต่อจาก EP ที่แล้วที่เจมี่แลนนิสเตอร์มาถึงวินเทอร์เฟลและเขาก็ถูกนำตัวเข้าไปในห้องโถงทันทีแม่มังกรพูดขึ้นว่าตอนที่ข้ายังเป็นเด็กพี่ชายเล่านิทานให้ข้าฟังเกี่ยวกับชายคนที่ฆ่าพ่อของเราแทงเขาทางด้านหลังและเชือดคอเขาพี่ข้ายังเล่าให้ข้าฟังอีกว่าเราจะทำยังไงกับคนที่ฆ่าพ่อของเราเมื่อเราจับเขาได้แล้วเจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สามารถตอบกลับใดๆแม่มังกรก็พูดต่อว่าพี่สาวของเจ้าโกหกข้านางบอกว่าจะส่งกองทัพมาช่วยแต่ไม่เห็นเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้าก็ถูกนางหลอกด้วยเช่นกันนางไม่เคยคิดที่จะส่งทหารขึ้นเหนือนางมีกองเรือของยูรอนเกรจอยและกำลังพล 20,000 นายทหารทองคำจากเอ็กซอร์จ่ายค่าจ้างล่วงหน้าแล้วต่อให้เราเอาชนะคนตายได้นางก็ยังมีคนมากพอที่จะกวาดล้างผู้รอดชีวิตข้าตั้งใจจะสู้เพื่อคนเป็นและตั้งใจจะรักษาสัญญานั้นไว้เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจและไม่ไว้ใจเจมี่ด้วยทีเลียนที่เห็นแบบนั้นจึงรีบออกมาพูดว่าฝ่าบาทเขาเดินทางมาคนเดียวทั้งที่รู้ว่าเราจะต้อนรับเขายังไงเขาจะทำไปทำไมถ้าหากเขาไม่พูดความจริงแต่แม่มังกรก็ยังไม่ไว้ใจเจมี่อยู่ดีซึ่งฝั่งซานซ่าก็พูดขึ้นว่าท่านพูดถูกเราไว้ใจเขาไม่ได้เขาจู่โจมพ่อของข้าที่ถนนพยายามที่จะทำลายตระกูลและครอบครัวของข้าเหมือนที่เคยทำกับครอบครัวของท่านฝั่งเจมี่เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบไปทันทีว่าพวกท่านอยากจะให้ข้าขอโทษอย่างนั้นหรอไม่มีทางซะหรอกนั่นมันยามสงครามทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำไปก็เพื่อตระกูลของข้าเมื่อแบรนด์ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะรักฝั่งเจมี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกทันทีแต่ไม่ว่าเจมี่จะพูดยังไงแม่มังกรกับซานซ่าก็ไม่ไว้ใจเขาเด็ดขาดและจะไม่ให้เขาอยู่ที่นี่ด้วยเมื่อบลีแอนเห็นแบบนั้นจึงลุกขึ้นและพูดว่าข้ารู้จักเซอร์เจมี่ดีเขาเป็นคนมีเกียรติข้าเคยจับตัวเขาแต่เมื่อเราทั้งสองถูกจับและข้ากำลังจะถูกข่มขืนเซอร์เจมี่ได้ช่วยข้าไว้จนเขาเสียมือไปถ้าหากไม่มีเขาท่านก็คงไม่รอดชีวิตท่านหญิงซานซ่าเขาให้ดาบกับเกราะข้าและส่งข้าไปตามหาท่านเพื่อพากลับบ้านเพราะเขาสาบานต่อแม่ของท่านเอาไว้เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่าเจ้ารับรองเขาอย่างนั้นหรอข้าไว้ใจเจ้าด้วยชีวิตหากเจ้าไว้ใจเขาเราก็ควรให้เขาอยู่เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เธอจึงหันไปถามจอนว่าผู้ปกครองแดนเหนือล่ะจะว่ายังไง จอนที่ถูกถามแบบนั้นก็อ้ำอึ้งอยู่สักพัก แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าเราต้องการกำลังคนจากทุกทาง เมื่อเสียงข้างมากยอมที่จะให้เจมี่อยู่ แม่มังกรก็ขัดไม่ได้ เกรเวิร์มจึงหยิบอาวุธกลับไปให้เจมี่ ทีเลียนที่เห็นแบบนั้นก็โล่งอกทันที เพราะตอนแรกเขากลัวว่าแม่มังกรจะสั่งประหารเจมี่ และก็จบการประชุม ไม่มีใครยินดีแม้แต่คนเดียวที่เจมี่มาที่นี่ เพราะเขานั้นได้ทำอะไรให้กับชาวเหนือไว้มากมาย ซานซ่าเดินออกไปโดยที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ส่วนแม่มังกรก็หันหน้าไปหาจอนแต่ทว่าจอนนั้นก็หลบหน้าหลบตาเธอแล้วเดินออกไป ซึ่งจอนนั้นยังทำใจไม่ได้ เกี่ยวกับความจริงที่เขาเพิ่งได้รู้มา ฝั่งแม่มังกรที่เห็นจอนเปลี่ยนไปเธอก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับจอนและเมื่อเดินออกมาจากห้องโถงเธอก็ด่าทีเลียนอย่างหนัก เธอพูดกับทีเลียนด้วยเสียงดังว่า ถ้าเจ้าไม่ใช่กบฏสมคบคิดกับเซอร์ซี่ เจ้าก็เป็นไอ้โง่ที่ปล่อยให้นางหลอกเจ้าได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเจ้านะที่ทำพลาด เซอร์ซี่ยังนั่งบนบัลลังก์ ถ้าเจ้าช่วยข้าเอามันกลับขึ้นมาไม่ได้ ข้าจะหามือขวาคนใหม่มาแทนที่เจ้า หลังพูดจบเธอก็เดินจากไป ฝั่งทีเลียนที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็พูดกับเซอร์จอร่ากับลอร์ดวาลิสว่า สงสัยเจ้าคนใดคนหนึ่งคงจะได้ปักปิ่นนี้แทนข้า ก่อนที่เรื่องเหล่านี้มันจะจบลง ตัดภาพมาที่เกรนลี่ เขาก็ยังคงเดินหน้าทำอาวุธอย่างขยันขันแข็ง อาญาก็เข้ามาถามเขาว่าอาวุธที่เธอให้ทำนั้นเสร็จหรือยัง แต่เกรนลี่ก็ตอบไปว่าต้องหลังจากที่ข้าทำอาวุธเหล่านี้สัก 2-3 พันชิ้นก่อน ข้าถึงจะทำให้กับท่าน แต่ข้าว่าท่านหลบอยู่ในสุสานใต้ดินน่าจะปลอดภัยมากกว่านะ แต่อาญาก็ไม่สนและถามกลับไปว่า เจ้าเคยเจอกับพวกมันมาก่อนแล้วใช่ไหม พวกมันเป็นยังไง เคลื่อนไหวยังไงฆ่ายากไหม ฝั่งเกลนลี่ก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่า พวกมันคือความตาย และไม่ยอมทำอาวุธให้อาญาฝั่งอาญาที่เห็นแบบนั้น เธอจึงหยิบ dragonglass ขึ้นมาและขว้างไปที่เสา เธอขว้างไปหลายทีและเข้าเป้าที่เดียวกันทั้งหมด เกลนลี่ที่เห็นแบบนั้นก็อึ้งในฝีมือของอาญามาก เขาจึงรีบพูดขึ้นทันทีว่าข้าจะทำอาวุธให้กับท่านเดี๋ยวนี้ ซึ่งอาญากะจะเอาอาวุธชิ้นนั้นไว้จัดการไนท์คิง ส่วนทางฝั่งของแบรนด์ที่อยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์ เจมี่ก็เดินเข้ามาหาเขาและพูดขึ้นว่าข้าขอโทษในสิ่งที่ข้าได้ทำกับเจ้า เมื่อแบรนด์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ตอนที่เจ้าทำไม่เห็นเสียใจเลย ฝั่งเจมี่ก็ตอบไปว่า ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนคนนั้นอีกแล้ว และแบรนด์ก็พูดขึ้นว่าเจ้ายังคงเป็นอยู่ถ้าเจ้าไม่ผลักข้าออกจากหน้าต่างนั้น ส่วนข้าก็ยังคงเป็นแบรนดอนสตาร์คคนเดิม แต่ตอนนี้ข้าเป็นอย่างอื่น และเจ้าก็กลายเป็นคนใหม่ เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่า เจ้าไม่โกรธข้าอย่างนั้นหรอ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่บอกคนอื่น แต่แบรนด์ก็ตอบไปว่าเจ้าจะช่วยเรารบครั้งนี้ไม่ได้ หากพวกเขาฆ่าเจ้า ซึ่งเมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจและถามกลับไปว่า แล้วหลังจากนั้นล่ะจะเป็นยังไง แบรนก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าจะมีหลังจากนั้นคำพูดนี้มันทำให้เจมี่ตกใจมาก จากนั้นเขาก็กลับเข้ามาคุยกับทีเลียน ซึ่งชาวเหนือเมื่อเห็นทั้งสองก็ไม่ชอบใจเป็นอย่างมาก สองพี่น้องไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ก้มหน้าก้มตาเดินอยู่รอบๆแถวนั้น ทีเลียนมองออกไปรอบๆแล้วพูดว่าเราจะต้องมาตายที่วินเทอร์เฟลจริงๆอย่างนั้นหรอ แต่ก็ดีนะที่ไม่ใช่เซอร์ซี่เป็นคนฆ่าข้าส่วนเจมี่นั้นก็มองดูบรีแอนที่กำลังคุมทหารฝึกซ้อมอยู่ด้านนอก เขาจึงรีบลงไปหาเธอ ซึ่งตอนนี้พอดริกนั้นเก่งขึ้นมาก บรีแอนก็มองดูด้วยความภูมิใจ เจมี่ที่เห็นแบบนั้นก็ยังทึ่งกับการพัฒนาของพอดริก จากนั้นเขาก็ถามบรีแอนไปว่าท่านจะคุมทัพทางปีกซ้ายใช่ไหม ซึ่งบรีแอนก็ตอบไปว่าใช่แล้ว เพราะว่ามันเป็นชัยภูมิที่ดี ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงเจมี่ก็เอออตามตลอด จนเธอรู้สึกว่ามันแปลกๆ จึงถามไปตรงๆว่าท่านทำอะไรของท่าน ปกติเราคุยกันไม่เกิน5คำก็ทะเลาะกันแล้ว แต่ทำไมวันนี้ท่านถึงคล้อยตามข้าทุกอย่าง เมื่อเจมี่โดนถามแบบนั้นเขาก็ตอบไปตามตรงว่า ตอนนี้ข้ารบไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และจะเป็นเกียรติต่อข้ายิ่งนัก หากข้าได้รบใต้บังคับบัญชาของท่าน ที่ข้ามาวินเทอร์เฟลก็เพื่อสิ่งนี้ ฝั่งบลีแอนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก และเดินหนีไปจากที่นั่นทันที ตัดภาพมาที่แม่มังกร เธอเข้าไปข่มอารมณ์อยู่ในห้องตามลำพัง และเซอร์จอร่าก็เข้ามาและพูดว่าโปรดให้อภัยข้าด้วยฝ่าบาท เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ทำไมถึงต้องมาให้ข้าอภัยให้ แต่เซอร์โจล่าก็ตอบไปว่าข้าเคยทำผิดมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ท่านก็ให้อภัยข้าเสมอ รู้ไหมตอนที่ท่านแต่งตั้งทีเลียนเป็นมือขวา มันทำให้ข้าใจสลายมาก แต่ข้าอยากจะบอกว่าท่านทำถูกแล้ว ทีเลียนนั้นเป็นคนฉลาด ถึงแม้เขาจะทำพลาด แต่เขาก็ยอมรับและเรียนรู้จากมัน เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่า นี่เจ้าจะแนะนำให้ข้าให้อภัยกับคนที่แย่งตำแหน่งของเจ้าอย่างนั้นหรอ เซอร์โจล่าก็ตอบไปว่าถูกต้องแล้ว และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะแนะนำท่าน นั่นก็คือเรื่องของซานซ่า หลังเขาพูดจบแม่มังกรก็เข้าไปหาซานซ่า และขอคุยกับเธอตามลำพัง แม่มังกรพูดขึ้นทันทีว่า นึกว่าเราคิดตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของเจมี่เมื่อกี้ ฝั่งซานซ่าก็ตอบไปว่าบลีแอนนั้นภักดีต่อข้ามาตลอด ข้าไว้ใจนางยิ่งกว่าใคร และแม่มังกรก็พูดต่อว่าข้าอดคิดไม่ได้ว่าเราแคลงใจกันทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะพี่ชายของเจ้าอย่างนั้นหรอ เมื่อซานซ่าถูกถามแบบนั้น เธอก็ตอบไปตรงๆว่า จอนรักท่านท่านก็รู้ บุรุษทำเรื่องโง่ๆเพราะสตรี ถูกจูงจมูกได้ง่ายๆ ฝั่งแม่มังกรเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ตอบไปว่า ทั้งชีวิตของข้ามีแค่เป้าหมายเดียว คือบัลลังก์เหล็ก เอามันคืนมาจากคนที่ทำลายครอบครัวของข้า ข้ารบกับพวกนั้น จนข้ามาเจอกับจอนตอนนี้ข้ามาอยู่ที่นี่ ไกลครึ่งโลกรบในสงครามของเขาไหนท่านลองบอกข้าสิว่าใครจูงจมูกใครกันแน่ เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจและยิ้มออกทันที เธอตอบไปด้วยรอยยิ้มว่าข้าควรขอบคุณท่านทันทีที่มาถึง นั่นมันเป็นความผิดพลาด แม่มังกรจับมือซานซ่าไว้และพูดว่าข้ามาเพราะรักจอนพี่ชายของท่านข้ารู้ว่าเขาไว้ใจได้ เขาเป็นชายคนที่สองในชีวิตที่ข้าสามารถพูดแบบนี้ได้ ทั้งสองต่างยิ้มแย้มปรับความเข้าใจกัน และแล้วซานซ่าก็ถามไปว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไง เราชนะพวกคนตายทำลายกองทัพเซอร์ซี่ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป แม่มังกรก็ตอบไปด้วยรอยยิ้มว่าข้าก็ครองบัลลังก์เหล็ก เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ถามไปอีกว่า แล้วแดนเหนือล่ะ มันถูกชิงไปจากเรา แล้วเราก็นำมันกลับคืนมา และบอกว่าจะไม่สวามิภักดิ์ต่อใครอีก แล้วแดนเหนือล่ะจะเป็นยังไงหลังจากนั้น เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เธอรีบปล่อยมือจากซานซ่า ทั้งสองจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้น ดีกันได้ไม่ถึงนาทีก็มีเรื่องให้บาดหมางกันอีกแล้ว และแล้วเมสเตอร์ก็เข้ามาขัดจังหวะทั้งสองซะก่อน เพราะทีออนกับพวกของเขามาขอเข้าพบ ทั้งสองจึงรีบออกมาหา ฝั่งแม่มังกรก็ถามไปทันทีว่า แล้วพี่สาวของท่านล่ะอยู่ที่ไหน ทีออนก็ตอบไปว่านางกลับไปยึดเกาะเหล็กไหลในนามของท่าน เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ถามกลับไปด้วยความสงสัยว่า แล้วทำไมท่านถึงไม่ไปกับนางด้วย ฝั่งทีออนก็หันมามองซานซ่าและพูดว่าข้าอยากจะรบเพื่อวินเทอร์เฟลเลดี้ซานซ่าโปรดรับข้าไว้ด้วยเถอะ เมื่อซานซ่าได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมา และรีบเข้าไปกอดทีออนทันที ส่วนทางข้างนอกปราสาทเซอร์ดาวอสก็ได้แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน ส่วนกิลลี่ก็มีหน้าที่แนะนำผู้หญิงกับเด็กให้เข้าไปหลบอยู่ในสุสานใต้ดินเมื่อสงครามมาถึง และแล้วเสียงแตรก็ดังขึ้น มีบางอย่างกำลังมุ่งตรงมาที่วินเทอร์เฟล จอห์นกับคนอื่นๆ จึงรีบออกมาดู แล้วมันก็เป็นพวกของโทมันกับเอสที่มาจากเดอะวอลพวกเขาต่างพากันเข้ามากอดจอห์นด้วยความดีใจ จากนั้นจอห์นก็ถามไปว่าพวกเจ้าเจอกันได้ยังไง เอ็ดก็ตอบไปว่าเราเจอกันที่ปราสาทลาดฮาส คนตายมาถึงที่นั่นก่อน ส่วนพวกอัมเบอร์นั้นตอนนี้รบให้กับไนท์คิงไปแล้ว ฝั่งทอมุนก็พูดขึ้นว่าเราต้องอ้อมพวกมันมาที่นี่ ใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในนี้ กลายเป็นพวกของไนท์คิงหมดแล้ว เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความกังวลว่าเรามีเวลาอีกนานแค่ไหน และทอมุนก็ตอบไปว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกกองทัพผีดิบจะมาถึงวินเทอร์เฟลในคืนนี้ จอห์นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก จากนั้นพวกทหารก็พากันออกมาประจำที่ เพื่อเตรียมพร้อมสู้กับกองทัพผีดิบ ส่วนพวกที่เป็นระดับแม่ทัพก็มาร่วมวางแผนด้วยกัน จอห์นบอกกับทุกคนไปว่าศัตรูของเราไม่เหนื่อยไม่หยุดและไม่มีความกลัว เราเอาชนะพวกมันไม่ได้ถ้ารบแบบตรงไปตรงมา แต่ว่าไนท์คิงนั้นเป็นคนสร้างพวกมันทั้งหมด ถ้าเราโค่นไนท์คิงลงได้ก็อาจจะมีสิทธิชนะ เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาคงไม่เปิดช่องให้เราทำแน่ แต่แบรนด์ก็ตอบไปว่ามันต้องมีช่องโหว่เขาจะตามล่าข้าเขาเคยทำมาแล้วหลายครั้งกับอีกาสามตาคนอื่นๆ เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าทำไมกันล่ะเขาต้องการอะไรจากท่าน ฝั่งแบรนด์ก็ตอบไปว่า ราตรีไร้จุดจบ เขาอยากจะลบโลกนี้ทิ้ง ข้าคือความทรงจำของโลกใบนี้ เมื่อแซมได้ยินแบบนั้นก็เสริมไปว่า ถ้าเราลืมสิ่งที่เราเคยเจอและเคยทำเราก็ไม่ใช่มนุษย์เป็นแค่สัตว์ ความทรงจำไม่ได้มาจากหนังสือ แต่ทว่าท่านอีกาสามตามีอยู่จริง ถ้าข้าอยากจะลบความทรงจำของโลกมนุษย์ทิ้งก็คงเริ่มจากท่าน เมื่อทีเลียนได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่า แล้วเขาจะหาเจ้าเจอได้ยังไง ฝั่งแบรนก็ตอบไปว่า เขาได้ทำสัญลักษณ์ไว้ที่ตัวของข้า เขารู้เสมอว่าข้าอยู่ที่ไหน ฝั่งจอนก็บอกไปว่า เจ้าต้องอยู่ในสุสานใต้ดินมันจะปลอดภัยที่สุด แต่แบรนก็ตอบไปว่าเราต้องล่อเขาไปในกลางแจ้ง ก่อนที่กองทัพของมันจะทำลายเราจนหมด ข้าจะรอเขาในป่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่ออาญาได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วย เธอพูดขึ้นทันทีว่าจะให้เจ้าเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นหรอ เราไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่ที่นั่นตามลำพังแน่ แต่ทีออนก็ตอบไปว่า เขาจะไม่อยู่ตามลำพัง ข้าจะอยู่กับเขากับชาวเกาะเหล็กไหล ข้าชิงปราสาทนี้ไปจากท่าน ให้ข้าปกป้องท่านเถอะ เมื่อแบรนด์ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า ฝั่งทีเลียนก็พูดขึ้นอีกว่า เมื่อถึงเวลานั้นข้ากับเซอร์ดาวอสจะอยู่บนกำแพงเพื่อให้สัญญาณไฟที่คูเมือง แต่แม่มังกรก็ไม่เห็นด้วย เธอพูดขึ้นทันทีว่าเซอร์ดาวอสโบกคบเพลิงคนเดียวได้หรอกนา ส่วนเจ้าจงไปอยู่ในสุสานใต้ดิน แต่ทีเลียนก็ไม่อยากไป เพราะเขาก็อยากจะสู้กับพวกผีดิบเหมือนกับทุกคน แต่แม่มังกรก็พูดขึ้นว่า ผู้คนอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพัน แต่เจ้ามีคนเดียว เจ้ารบไม่เก่งเท่าพวกนั้น แต่เจ้าฉลาดกว่าพวกเขาทั้งหมด เจ้าอยู่นี่เพราะปัญญาของเจ้า ถ้าเรารอดข้าต้องใช้มัน เมื่อทีเลียนได้ยินแบบนั้นก็ยอมที่จะไปหลบอยู่ในสุสานใต้ดิน ส่วนจอนก็พูดขึ้นอีกว่า มังกรคงทำให้เราได้เปรียบ แต่ถ้าให้พวกมันออกรบเราก็จะปกป้องแบรนด์ไม่ได้ เราต้องอยู่ใกล้กับแบรนด์ แต่ถ้าหากอยู่ใกล้เกินไปไนท์คิงก็จะไม่เข้ามา เราต้องทำทุกอย่างให้รอบคอบ ขณะที่ทุกคนวางแผนกันวุ่นวาย อาญาก็ถามแบรนด์ไปทันทีว่า ไฟของมังกรหยุดไนท์คิงได้ไหม เมื่อแบรนด์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้าก็ไม่รู้ไม่มีใครเคยลอง เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งเป็นกังวลมาก เพราะถ้าหากว่าไฟของมังกรทำอะไรไนท์คิงไม่ได้ พวกเขาก็จะยิ่งเสียเปรียบ พวกเขาต่างมองหน้ากันและกันแต่ไร้ซึ่งคำพูด และแล้วโทมันก็พูดขึ้นว่าเราตายหมดแน่ แต่อย่างน้อยเราก็ตายด้วยกันนะคำพูดของเขานั้นยิ่งทำให้ทุกคนจิตตกไปใหญ่ จอนจึงบอกให้ทุกคนไปพักผ่อน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับกองทัพผีดิบ ซึ่งจอนก็ยังไม่ยอมมองหน้าแม่มังกรและเดินออกไป และมันก็ทำให้แม่มังกรอึดอัดใจมาก ตัดภาพมาที่มิสซันเดย์ เธอก็พยายามจะไปคุยกับเด็กๆ แต่ทว่าเด็กๆเหล่านั้นก็พากันวิ่งหนีเธอไป เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนต่างถิ่น และผู้คนที่นี่ไม่ยินดีต้อนรับ เกรเวิร์มที่เห็นแบบนั้นจึงเข้ามาพูดกับเธอว่า เมื่อเดนาริสครองบัลลังก์จะไม่มีที่ให้เราอยู่ ข้าภักดีต่อราชินีของข้า และจะรบเพื่อนางจนกว่าศัตรูจะพ่ายแพ้ แต่เมื่อสงครามจบและนางชนะ เจ้าอยากจะแก่ชราที่นี่อย่างนั้นหรอ ที่ที่ผู้คนไม่ยินดีต้อนรับเรา มีที่อื่นที่เจ้าอยากจะไปไหม เมื่อมิสซันเดย์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้าอยากจะเห็นก่อนนัดบ้านเกิดของข้าอีกครั้ง แต่ทว่าคนของข้านั้นรักสันติเราปกป้องตนเองไม่ได้ เมื่อเกรเวิร์มได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า คนของข้าไม่ได้รักสันติ เราจะปกป้องเจ้าเอง และข้าจะเป็นคนพาเจ้าไปที่นั่น มิสซันเดย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก ที่จะได้กลับไปยังบ้านเกิด และเมื่อแสงสุดท้ายลับหายไป ทุกคนต่างตื่นตัวกันอยู่ตลอดเวลา เพราะกองทัพผีดิบอาจจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ จอห์นกับแซมก็ยืนอยู่บนกำแพง และแซมก็ถามไปว่าเจ้าได้บอกนางหรือยัง แต่จอห์นก็บอกไปว่ายัง ซึ่งแซมเองก็เข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาและโอกาสที่เหมาะสมถึงจะบอกได้ จากนั้นเอ็ดก็เข้ามาร่วมวงด้วย ทั้งสามคุยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาด้วยกัน เอ็ดพูดขึ้นว่าหากใครรอดเป็นคนสุดท้าย เผาศพเพื่อนที่ตายด้วยล่ะทั้งสามพากันมองออกไปในความมืดนอกกำแพง ส่วนทางข้างในปราสาท เจมี่กับทีเลียนก็นั่งผิงไฟรอสงครามอยู่ตรงนั้น และแล้วบลีแอนกับพอดริกก็เข้ามาเพื่อผิงไฟด้วย พวกเขาจึงตั้งวงดื่มไวน์กันในนั้น เซอร์ดาวอสกับทอมูลก็มาร่วมวงด้วย ทอมูลที่ชอบบลีแอนก็พยายามเข้าไปจีบเธออยู่ตลอด และเขาก็โม้กับทุกคนไปว่า ผู้คนต่างเรียกข้าว่าทอมูลผู้ฆ่ายักษ์ อยากรู้ไหมว่าทำไมแล้วเขาก็ลากเก้าอี้มานั่งเล่าให้ทุกคนฟัง เขาเล่าไปว่าข้าฆ่ายักษ์ตอนอายุ10 ขวบ และขึ้นเตียงไปนอนกับเมียของเขา พอนางตื่นรู้ไหมนางทำยังไงกับข้า ทุกคนต่างใจจดใจจ่ออยากจะรู้ และทอมุนก็เล่าต่อว่านางจับข้ากินนมนางอยู่ตั้ง3 เดือน เพราะนึกว่าข้าเป็นลูกของนาง ข้าถึงได้แข็งแรงมากๆยังไงล่ะ น้ำนมยักษ์เลยเชียวนะ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออกส่วนทางฝั่งเดอะฮาวเบลิกและอาญาก็คุยกันอยู่ที่บนกำแพง ทั้งสามคุยกันถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านพบด้วยกันมา สักพักอาญาก็ลุกขึ้นและพูดว่าข้าจะไม่ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายของข้าอยู่กับตาแก่ที่น่าสมเพชสองคนนี้หรอกนะ และเธอก็เดินไปจากตรงนั้นทันที เธอแอบมาซ้อมยิงธนูอยู่คนเดียว และแล้วเกลนลี่ก็เอาอาวุธที่อาญาสั่งทำมาให้ มันเหมือนหอกขนาดสั้นและคล่องตัวเป็นอย่างมาก อาญาที่เห็นแบบนั้นก็ชอบใจมากจากนั้นเธอก็เริ่มถามเกลนลี่ว่าทำไมสตรีแรงถึงต้องการตัวเจ้า ทำไมนางถึงจับเจ้าไป เกลนลี่ก็ตอบไปว่านางต้องการเลือดของข้าเอาไปปลุกเสกคาถา อาญาก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นเลือดของเจ้า เกลนลี่ก็บอกความจริงไปว่าข้าคือลูกนอกสมรสของโรเบิร์ตบาราเทียน อาญาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกตะลึงไปพักหนึ่ง เกลนลี่ก็พูดต่อว่าข้าก็ไม่รู้มาก่อนจนเมื่อนางบอกข้านางจับข้าแก้ผ้าเอาปลิงมาดูดเลือดของข้าไปเมื่ออาญาได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่านั่นมันครั้งแรกของเจ้าหรอที่ได้นอนกับผู้หญิง แต่เกลนลี่ก็ปฏิเสธไปทันทีว่าข้าไม่ได้นอนกับแม่มดคนนั้น อาญาจึงถามต่อไปอีกว่าแล้วก่อนหน้านั้นที่ King's Landing ล่ะ เจ้าได้นอนกับหญิงมาแล้วกี่คนหรือว่าไม่เคยเลย เมื่อเกลนลี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปอย่างตะกุกตะกักว่าเคยสิ อาญาเดินเข้ามาหาเขาและพูดว่าอีกไม่นานเราอาจจะตายข้าควรรู้ว่ามันเป็นยังไงก่อนตาย เมื่อเกลนลี่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งจนพูดไม่ออกจากนั้นอาญาก็รีบเข้ามาจูบเขาทันที แล้วรีบถอดเสื้อผ้าด้วยความเร่งรีบ จากนั้นทั้งสองก็มีอะไรกันอย่างดุดดื่ม ตัดภาพกลับมาในปราสาท หลังจากที่ทุกคนดื่มจนเมาได้ที่แล้ว ทอมุนก็ถามบรีแอนไปด้วยความสงสัยว่าทำไมท่านถึงไม่ใช่อัศวิน บรีแอนก็ตอบไปว่าข้าเป็นผู้หญิงเป็นอัศวินไม่ได้มันเป็นประเพณี เมื่อทอมุนได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจและบอกไปว่า ถ้าข้าเป็นกษัตริย์นะข้าจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นอัศวิน10 หนเลยทีเดียว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างพากันหัวเราะในความไม่รู้อีโหน่อีเหน่ของเขา แต่แล้วฝั่งเจมี่ก็พูดขึ้นว่าไม่จำเป็นจะต้องมีกษัตริย์หรอก อัศวินทุกคนสามารถแต่งตั้งอัศวินได้ มาข้าจะทำให้เจ้าดู และเรียกบรีแอนออกไปคุกเข่า ตอนแรกบรีแอนก็ไม่ยอมออกไป แต่ทุกคนในนั้นก็ส่งสายตาให้เธอออกไป สุดท้ายบรีแอนก็ยอมออกไปตามที่เจมี่บอก เจมี่ชักดาบออกมาวางบนไหล่ของเธอและพูดว่า ในนามแห่งนักรบข้าขอมอบความกล้าหาญให้กับท่าน ในนามแห่งบิดาข้าขอมอบความยุติธรรม ในนามแห่งมารดาข้าสั่งให้ท่านปกป้องผู้บริสุทธิ์ จงลุกขึ้นบรีแอนแห่งทาร์กอัศวินแห่งเจ็ดอาณาจักร และเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ทุกคนในนั้นต่างพากันปรบมือดีใจ เพราะพวกเขารู้ว่าบรีแอนนั้นสมควรที่จะได้รับ ฝั่งบรีแอนเองก็ดีใจมากจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ตัดภาพมาที่ตระกูลมอร์มอน ตอนนี้เซอร์จอร่ากำลังคุยกับเลดี้หมีน้อยอยู่ ซึ่งเขานั้นอยากจะให้เลดี้หมีน้อยหลบอยู่ในสุสานใต้ดินกับคนอื่นๆ เขาบอกไปว่าท่านเป็นอนาคตของตระกูลเรานะ แต่เลดี้หมีน้อยที่มีความกล้าเกินวัยก็ตอบไปว่าข้าจะไม่ไปหลบอยู่ใต้ดินเด็ดขาด ข้าสาบานว่าจะรบเพื่อแดนเหนือและข้าก็จะทำ เซอร์จอร่าก็ขัดไม่ได้ เพราะว่าเลดี้หมีน้อยนั้นเป็นท่านหญิงแห่งเกาะหมี เขาจึงต้องยอมรับในการตัดสินใจของเธอ ฝั่งเลดี้หมีน้อยก็พูดทิ้งท้ายไปว่า ขอให้โชคดีนะลูกพี่ลูกน้อง และเธอก็พาคนของเธอจากไป จากนั้นแซมก็เข้ามาหาเซอร์จอร่าและพูดว่า นี่คือดาบฮาฟเบน ดาบประจำตระกูลของข้า ข้าอยากจะใช้มันปกป้องตระกูล แต่ข้ายกมันไม่ไหว พ่อท่านสอนให้ข้าเป็นลูกผู้ชาย ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นเหล็กกล้าวาลีเลียน จะเป็นเกียรติมากหากท่านรับมันไว้ ฝั่งเซอร์จอร่าก็รับมันไว้และพูดว่าข้าจะกวัดแกว่งมันเพื่อเขา และแซมก็ตอบไปว่า พบกันเมื่อเรื่องนี้จบลง และเขาก็เดินจากไป ตอนนี้ทุกคนต่างก็ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับคนที่อยากจะอยู่ด้วย แซมกลับไปหากิลลี่กับลูก ซานซ่าก็อยู่กับทีออนข้างนอก อาย่าอยู่กับเกรนลี่ และเกรเวิร์มที่เป็นแม่ทัพ ก็จูบลามิสซันเดย์คนรักของเขา จากนั้นก็พาทหารออกไปประจำการอยู่ข้างนอกกำแพง ส่วนทางฝั่งจอห์นสโนว์ก็ยืนมองดูรูปปั้นของลีอันนาสตาร์กอยู่ในสุสานใต้ดิน และแม่มังกรก็เข้ามาหาเขาและพูดขึ้นว่า นั่นมันลีอันนาสตาร์กใช่ไหม เลกาพี่ชายของข้า ทุกคนต่างบอกว่าเขาเป็นคนดี เขาชอบร้องเพลงและแจกเงินคนยากจน แต่ถ้าว่าเขานั้นลักพาตัวและข่มขืนนาง เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าเขาไม่ได้ทำ เขารักนางและนางก็รักเขา จากนั้นเขาก็มองไปที่แม่มังกรและพูดว่า พวกเขาสมรสกันอย่างลับๆ หลังจากเลกาหล่นใส่หอกสามง่ามเขามีลูกชาย โรเบิร์ตคงฆ่าเด็กคนนี้แล้วหากเขารู้ และลีอาน่ารู้ดี สิ่งสุดท้ายที่นางทำก่อนตายเพราะเสียเลือดหลังคลอด คือยกลูกให้กับพี่ชายของนางเนดสตาร์คเพื่อเลี้ยงให้เป็นลูกนอกสมรส เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก และจอห์นก็พูดต่อว่า ชื่อจริง ๆ ของข้าคือเอกอนทาเกเลียน ฝั่งแม่มังกรเมื่อได้ยินแบบนั้นก็พูดด้วยความตกใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ ใครเป็นคนบอกท่าน ซึ่งจอห์นก็ตอบไปว่าแบรนด์เขาเห็น และแซมเวลก็ยืนยันได้ เขาอ่านเรื่องราวการสมรสในซิตาเดลโดยที่ไม่รู้ความหมาย เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับมาทันทีว่า ความลับที่ไม่มีใครในโลกรู้ ยกเว้นน้องชายกับเพื่อนสนิทของท่าน ท่านว่ามันแปลกๆไหมล่ะ ซึ่งเธอยังคงไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง ฝั่งจอนก็จ้องไปที่แม่มังกรและพูดว่ามันเป็นความจริงแดนนี่ข้ารู้ว่ามันจริง ฝั่งแม่มังกรเองก็พูดขึ้นว่า ถ้ามันเป็นความจริง ท่านจะเป็นทายาทชายคนสุดท้ายของตระกูลทาเกเลียน และอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็กได้ ทั้งสองต่างจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้น และแล้วเสียงแตรก็ดังขึ้น บ่งบอกว่าสงครามกำลังจะเริ่มแล้ว ทั้งสองจึงรีบไปที่กำแพงทันที ตอนนี้ทุกคนต่างก็อยู่ประจำที่ จอนกับแม่มังกรก็พยักหน้าใส่กัน และเดินไปจากที่นั่นทันทีเพื่อไปหามังกร ส่วนข้างนอกกำแพงไกลออกไป กองทัพผีดิบก็มาถึง พวกมันต่างพากันยืนจ้องไปที่ปราสาทวินเทอร์เฟล และ EP 2 ก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP 2 ของซีซั่น 8 เราได้เห็นการเตรียมพร้อมรับมือกับกองทัพผีดิบของคนเป็น พวกเขาใช้ทุกอย่างที่มีและทำทุกทาง เพื่อหวังจะเอาชนะกองทัพผีดิบให้ได้ แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังไม่ลืม ที่จะใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตอยู่กับคนที่รัก เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ จึงต้องรีบเก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความสุขเอาไว้ให้มากที่สุด EP ต่อจากนี้เราคงจะได้เห็นมหาสงครามอย่างเต็มรูปแบบ ระหว่างคนเป็นกับคนตาย ใครจะอยู่ใครจะไปนั้น EP หน้าคงรู้กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ